ครับผมประสบการณ์การเล่นกับมาเลเซียหากย้อนไปเมื่อปี 2014 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับการดวลกับทีมเสือเหลืองในวันนั้นครับ
ก็เหมือนเราชนะเขาในบ้านมา 2-0 ครับ แล้วเราไปเยือน ก็คนดูประมาณ100,000 คน ก็เป็นนัดชิง คือทุกคนก็ค่อนข้างมั่นใจครับ แต่ว่า เราอาจจะโดนเรื่อง จุดโทษง่ายๆก่อน โดนประตูไว ก็อาจจะทำให้เราเสียสมาธิ เพราะว่าเราเล่นในบ้าน แล้วก็ เราก็โดนนำไป 2-0 ครับ ก็ค่อนข้างไว แต่ว่าเราต้องครึ่งหลังเราก็เหมือนแบบมันโดนฟรีคิกอีก ผมว่าทุกคนก็เริ่มแบบ ก็อาจจะ fail นิดนึง แต่ว่าทุกคนก็เราแบบ ตอนนั้นเราเป็นช้างศึกอะเราอยู่ในถ้ำเสือ แล้วคือชับปุยก็ยิงตีเสมอ ก็ตอนนั้นก็ฮึดสู้ และมาผมยิงก็รู้สึก ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็ประทับใจฮะ แฟนบอลเขาก็เชียร์ได้มันดี แต่ เราก็สามารถเอาชนะได้โดยประตูรวม ก็รู้สึกมีความสุขที่เราเอาชัยชนะ โดยประตูรวมมาฝากคนไทยจนให้ 12 ปีที่เราไม่ได้แชมป์มานานนะครับ ก็รู้สึก เราสามารถทำสำเร็จ และ มันเป็นปีที่ ดีของนักฟุตบอลทุกคนเลยครับ
ค่ำคืนที่สนามบูกิตจาลิลวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับกับความรู้สึก2อารมณ์ทั้งการที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังและการได้แชมป์
ก็อย่างที่บอกเขาเชียร์ค่อนข้างดุดัน แต่ว่าจริงๆผมว่านักบอลก็เป็นมืออาชีพแล้วแหละ คือด้วยการที่จะไปเล่นกับ แฟนบอลเยอะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีผลช่วยอะไรครับ คือมันอาจจะเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง แต่เราสุดท้ายพอเล่นไปมันก็เหมือนเรามีสมาธิกับในสนาม เมื่อได้ยินเสียงที่แบบ นอกจากเราแบบ ตอนยิงเข้าหรือโดนยิงอ่ะ มันก็จะได้ยินเสียงกองเชียร์อะไรเงี้ย คือ สุดท้ายแล้วฟุตบอลเล่นกันแค่ 11 และ 11 คนครับ เจอในสนาม
ครับ
แฟนบอลเขาไม่ได้ลงมาเล่นกับเรา เราก็เล่นในตามสิ่งที่เรามีความสุขกับการได้เล่นฟุตบอล แต่มันก็ เป็นประสบการณ์ครับ เป็นประสบการณ์ที่ดี
คิดว่ากองเชียร์เนี่ยมีผลต่อทัพช้างศึกไหมครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากบอกอะไรแฟนฟุตบอลชาวไทยบ้าง
ครับผมก็ผมเชื่อว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่1เนี่ยผมว่านักฟุตบอลทุกคนคง มีความกระหายที่อยากจะชนะ ก็ขอให้ เอาชัยชนะกลับมาสู่แผ่นดินเราให้ได้นะครับ แล้วก็แฟนบอลคงรอเชียร์อยู่เยอะเลย อย่าไปกลัวนะฮะเสือตัวใหญ่เท่าช้างได้ไงครับ เราฟัดไป ครับขอให้โชคดีนะครับ สู้ๆ